อยากรู้ไหมลูกค้าในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ได้อะไรบ้าง บอกเลยนะคะว่าสุดคุ้มอย่างแน่นอนสิ่งแรกเลยนี่ลูกค้าจะได้เล่มทะเบียนที่ไม่มีสูญหายนะ ได้เล่มแท้ๆแล้วก็กุญแจสำรองนี่เลยนะคะ ไม่ใช่รถเช่าหรือรถประมูลเป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนี่เลยค่ะ Hyundai H หนึ่ง สองจุดห้า Deluxe นะคะ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้บอกเลยว่าสีสวยมาก สีน้ำตาลโอวัลตินนะคะ เลขทะเบียนสวย และได้รับการตรวจสภาพจาก Inspection One to Car ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม และที่สำคัญบอกเลยว่าภายในนะคะ ใหม่มากๆ โอ้โห ถ้าบอกตามรุ่นนะคะ คันนี้คือหนึ่งเดียวในตลาดสวยสุดในตลาดอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็นะคะได้หน้าจอ Android นะคะ เกียร์ออโต้ และคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น น้อยมากลูกค้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ และลูกค้าดูภายในเลยนะคะ สวยสุดในตลาดอย่างแน่นอนนะคะ มีม่านให้รอบคันติดตั้งเพิ่มนะ มีจอเพดานนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าใครอยากได้ต้องรีบต้องไวกันเลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ ที่สภาพสวยมากยังกับรถปีใหม่นะคะ และเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งที่เบาะไม่มีช้ำไม่มีขาดเลยนะ การบอกเลยว่าใครอยากได้ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นถูกมาก ซื้อสดร้านการไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซื้อจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์กันไปเลย ผ่อนถูกดอกเบี้ยก็ถูก ใครอยากได้คันนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดในตลาดอย่างแน่นอน